สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาล่ะ วันนี้เราจะมาใน topic ที่ว่า เขา และคุณ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไป อันนี้ topic นี้สำหรับคนที่เริ่มดิวกันแล้วนะคะ เริ่มคบกันแล้ว เริ่มดิวกันแล้ว เริ่มแบบที่จะ สานสัมพันธ์กันแล้วนะคะ นะ ความสัมพันธ์ของคุณ และเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ นึกถึงหน้าเขานะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครนะคะ หากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แม่เลยนะ Judgment ค่ะ Six of Pentacles Four of Wands ค่ะ Five of Swords Six of Cups ค่ะ สิ่งที่แม่หมอเห็นนะ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง คุณอาจจะได้จบความรักเก่าๆไปแล้วนะคะ แล้วคุณได้เริ่มต้นใหม่กับคนคนนี้ ได้ดีลกับคนคนนี้นะคะ ผลที่คุณได้จากคนคนนี้มาเนี่ยก็คือจากการที่คุณเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่มีความอบอ้อมอารี หรือ อาจจะสืบเนื่องมาจากบุญที่คุณได้ทำอะค่ะ ได้ส่งผลให้คนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เขาอยากสร้างอนาคตกับคุณค่ะ อยากมีความมั่นคงในความรักกับคุณนะคะ เขากำลังแอบวางแผนลับๆอยู่นะคะ ว่าจะทำอย่างไรให้ได้รับโอกาสจากคุณ ให้ได้ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คนคนนี้นะแม่หมอมองว่าคุณอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนด้วยซ้ำนะคะ ก่อนที่คุณจะมาดีลกันตอนนี้นะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า อาจจะเป็นคนรักเก่าที่จบกันไปนานแล้ว แล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ นะคะ ซึ่งพลังงานเนี้ยแม่หมอมองว่าดีมากๆเลยอ่ะ คือสิ่งที่เราถามกันไปน่ะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยในอนาคตจะเป็นอย่างไร อย่าลืมนะคะ แม่หมอบอกแล้วว่า topic นี้สำหรับคนที่เริ่มดิวกันแล้ว เพิ่งเริ่มนะคะ เพิ่งเริ่มเอาระยะเวลาไม่เกิน3เดือนนะคะ ที่เพิ่งเริ่มดิวกันระยะเวลาไม่เกิน3เดือนนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันสิคะว่า แนวโน้ม คนที่เกี่ยวข้องเนี่ย ไพ่อยู่ไกลแป๊บนึงนะคะ โต๊ะใหญ่เกินแต่แม่ตัวนี้อ่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะ ว่าราศีไหนที่มีความเกี่ยวข้อง 80-90% เนาะ ธาตุลมค่ะ นะ ธาตุลม ธาตุลมทั้งหมดนะคะจะมีเมถุนตุลกุม ลีโอค่ะราศีสิงห์ค่ะธาตุไฟค่ะ กองเขย่า ธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนค่ะ ราศีพฤษภค่ะ ธาตุดินนะ ไว้กระเด็นอ่ะให้ออกมาตามกฎ เจมินี่ค่ะเมถุนค่ะธาตุลมค่ะ เอาล่ะสิ่งที่แม่หมอเห็นนะคะธาตุลมนะคะธาตุลมกำลังมาแรงแล้วก็ ธาตุไฟนะคะ ธาตุลม ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำทั้งหมดนะคะธาตุน้ำทั้งหมดแล้วก็ ธาตุลมทั้งหมดนะคะ แล้วเพิ่มเติมนะคะคูณ2เลยนะคะคูณ2เลยคือราศีเมถุนคูณ2นะคะ ราศีพฤษภ นะคะว้าย ราศีพฤษภนะคะธาตุดิน นะคะ แล้วก็ราศีสิงห์ค่ะธาตุไฟนะคะ เอาล่ะเด่นๆเลยนะคะเด่นๆเลยก็จะมี ราศีเมถุนธาตุลมที่เด่นที่สุดตอนนี้นะคะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นธาตุน้ำทั้งหมดนะคะ อะไรนะกรกฎ พิจิกมีนนะคะแล้วก็ตามด้วย ธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินนะธาตุไฟธาตุดินมีอะไร ธาตุไฟธาตุโอ้ยตายละอันนี้หัวทิ่มเหรอเนี่ย ธาตุไฟนะคะก็จะเป็นราศีสิงห์นะคะแล้วก็จะเป็นธาตุดินที่ตามมาลำดับสุดท้ายเลยก็จะเป็น ราศีพฤษภนะคะโอเคตามนี้เลยนะจ๊ะ หากใคร ไม่ใช่ราศีหรือว่าธาตุที่เอ่ยมาทั้งหมดนี้นะคะไม่ต้องเสียใจไปนะ คุณจะมีความใกล้เคียงหรือว่ามีความตรงเนี่ยประมาณ 60-70% นะคะหากใครอยากดูดวงส่วนตัวของคุณที่เป็นของคุณเองเลยนะคะกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ติดต่อหาแอดมินได้เลยนะคะดูดวงกับแม่ได้เลยนะคะแล้วก็หากใครอยากดูดวงส่วนไม่ใช่ดวงส่วนตัวสิดูดวงส่วนตัวบอกไปแล้วหากใคร อยากจะเรียนนะคะกับแม่นะคะอ่านไพ่เป็นนะคะ อ่านไพ่เป็นเห็นอนาคต อ่านไพ่เป็นเห็นเงินแสนนะคะ ทักหาแอดมินเช่นเดียวกันค่ะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อน รักนะคะ บ๊ายบายจ้า